ไปจำบ่อไหนนะไปไปจำบ่อเาจะจำบ้านบอรจบ้านบ่อทงไหนนี่โอเคต้ไหนก็ได้ครับต้อเรองเท้าไหมท่าน่ใช่ต้องไ่ต้องเี่อ้าทำไมถอดรองเท้างี้อะลูกไม่ได้ครับเราจะไปคิดคาเฟ่แล้วไงอ๋อปีนปีนเก้าอี้เลยนะปีนเก้าอี้อหรือจัีาหน่

วันนี้เรามา,ท,าทำอะไรกันคะมาทำอะไรกันปนุษย์แก้ไอวัวแก้อะไรปนุษย์นุ่นอุ้ย บักเก็ตรู้จักบักเก็ตนะนะบักเก็ตอันนี้อะไรนะคะมันเต็มแล้วมั้งลูกปิดไม่ได้แล้วค่ะเกรีฟอยู่ไหนคะกรฟโอ้ thank you จะได้ทอเลย

น้องกินช้อนนี้ดีกว่าไม่ไม่าใช้ช้อนใช้ช้อนนี้ดื้อคำอร่อยมากเลยนะคะครับเป็นไงอร่อยไหมอร่อยมากอร่อยมากที่น่าเลยนี่คือแคนดี้อร่อยมากตัดเปนแคนดี้สตรอเบอรี่ของพี่ดีกว่าไอวานไหมล่ะเนี่ยาสตรอเบอรี่เหรอเกอร์เจอร์เจรี่ช้อนไมโครพัลลีเจลลี่มีเจลลี่ตรงไหนโกบีให้น้ำกินด้วย เจลี่อยู่ไหนเราต้องไปขุดหาเจลี่ขุดหาเจลี่เราต้องไปขุดหาเจลี่เจลี่ยังยังไม่จบหวนล้อวนล้ออะไรอายไปแล้วเจลี่หมือนจะหายไปทีละคนได้ค่ะบอกมามี่ไปไปค่ะไบไปค่ะทุกคนไบไปค่ะไปไปบีบอยชาแนลตงจูบีบอยชาแนล 是。